นะคะ วันนี้ วันรัฐธรรมนูญนะคะรัฐสภาก็จัด มีขายของอุ้ยน่ากินว่ะ
เอาไหม
นี่เดี๋ยวที่เราต้องถ่ายไปเรื่อยๆกัน นี่น่ารัก หวานน้อยแต่หวานนะ
นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมา ค่ะถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
เมมเต็มเมมเต็ม
แมมเต็มเดี๋ยวต้องรีบปล่อยของ
ที่ เอาเสียงออกอยู่แล้วใช่ไหม
ฮะ บางทีก็สดสด
เปิ้ลสวัสดีค่ะ พี่ป้อมตรงนี้ไม่มีใช่ไหม อ๋อมีแค่ตรงนี้ไม่รู้
อ้า
ไปแล้วต่อแถว
ใช่
เหนื่อยแล้วไปนั่งพักก่อน ยังค่ะยังไม่เอาเข้าไป
คีรี
อ่ะเรียก
อะไรจ้า
ตรงโน้นน่ากิน
เหรอ นี่ ไอติม ไอติมก็มีอุ้ยน่ากินไอติม
เป็นโคน40กับ50
นี่ ว้าว
ไม่เลย
ว้าวเสร็จแน่เดี๋ยวถ่ายก่อน
ถ่ายรูปอ่ะ
มีอะไรมะ
ว่าเอ๊ะมีตั้งเตือนไหมนะแต่ตั้งเตือน
เย็นตาโฟ
ใช่ มันแล้วแต่เน็ตด้วยค่ะ
มี60ใช่ไหม
ใช่ค่ะ บางทีก็ไม่เนี่ย
ผัดไทยโคราชก็มานะจ๊ะ
เชียร์ผัดหมี่โคราชสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณพี่ เป็นอันเนี้ย ของคุณพี่สักครู่ค่ะกำลังขึ้นของ
ใช่
พี่ขากุ้งค่ะ
กำลังจะมาดูไอติม
ไม่ต้องเดินมาขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มี รถมาตั้งที่รัฐสภานี่ วันรัฐธรรมนูญ นี่น่ากินน่ากินมาก น่ากินมาก
เอาเลยค่ะคุณพี่ได้เลยตามสบายค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวลง YouTube ลง YouTube
ได้ค่ะ
น่ากินมากค่ะ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยังค่ะคุณพี่สักครู่นะคะ
นะไปเดินจะได้ไปเดินก่อน
ได้ได้
ไม่น้อง
ฮะ
เอากระเป๋าให้แอนดูแอนนาริยา
เออแล้ว
ก็ให้พี่อูถ่ายกล้องหนูอะไรยังไงนี่
อ๋อ อ๋อ
ไม่เอาไว้ก่อนไม่ต้องอะไร เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้น้ำหนึ่ง
นี่
เป็นสอง ไม่ใช่หนึ่งแล้วข้าวหมูแดงหนึ่ง
นี่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ นี่ค่ะวันนี้เราตั้งกันถึง4 ทุ่มเลยใช่ไหม น่าจะใช่ นี่เป็นไอติม นี่ น่ากินมาก
กลับมาอีกแล้วยังไม่ถึงไหนเลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ <laughs> สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วเดินมาดูไอติม อุ้ยน่ากินโคนอ่ะ หนึ่งไซส์ M นะ40 คนสองคนก็80ก็ไม่ได้ลดแต่พอสามคน100นี่ขอดู
ได้ค่ะ
อ๋อได้จ้า
ขอดูของหวานหน่อยดูน่ากินน่ากินมากเลย
มาจ้า ตรงนี้ค่ะ
นี่อีน่ากินน่ากินเดี๋ยวสั่งไปสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่จ้า
จ้า
นะคะนี่ค่ะได้แล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ หมูล้วนๆ
ของคุณพี่79 บาทค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ไอติมเอาต้องสามคนน่ะสามคนเราจะได้100
ค่ะ
กินกันแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะไม่ได้บ้างไหน
สวัสดีค่ะท่านรอง ก่อนลดพุงเราก็ต้องมากินแป๊บนึง ได้แล้วค่ะทุกอยู่ไปก่อนค่ะอยู่ไปก่อนค่ะเดี๋ยวจ่ายค่ะ
ขอต้อนรับ
อุ้ย พี่วิทยาสวัสดีค่ะ
ตามรอบที่ท่านลงทะเบียนไว้ได้นะคะ
ไอติมคือโคนนะคะนี่
และสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ลงทะเบียนมาค่ะ
แท่งละ 40ถ้าเรามี 3 แท่งเราจะได้
ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนเข้าเยี่ยมชมเครื่องยอดได้นะคะ
100 บาท ไหนลอง
ซึ่งจุดลงทะเบียนเราจะอยู่ที่บริเวณริมสระมรกตนะคะ
อร่อยมาก
บริเวณฝั่งป่าอานนท์นะคะก็สามารถที่จะในส่วนของสถานีที่ 2ค่ะก็จะเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับต่างๆและเรื่องราวของรัฐธรรมนูญปี
เออ
2540 นะคะ สถานีที่ 3 จะเป็นรัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะคะ
อันนี้ร้านทศกัณฐ์ขายอะไรคะ
เราก็จะมีกิจกรรม
โอ้ ปอเปี๊ยะสวัสดีค่ะปอเปี๊ยะ ต้องหาคนหารอะไรวะผัดไทย
ก็จะมาต้อนรับ
ฮะ ไม่มีมีแป๊บเดียวมีนิดเดียว
นะคะสมาชิกรัฐสภา
นี่อันนี้ ร้านนี้คนเยอะนะคะ
ก็สามารถที่จะพบกันได้เวลา
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทศกัณฐ์
11 นาฬิกานะคะท่านก็จะไป คนเยอะ นะคะที่
ปอเปี๊ยะค่ะ
ลานป่าอานนท์นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะในส่วนของการแสดงบนเวทีก็จะมีการแสดงดนตรียาวไปจนถึงเวลา 22 นาฬิกาเลยนะคะ
นี่ยาวไปถึงนู่นเลย
แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมเยี่ยมชมเครื่องยอดนะคะก็จะมีต่อเนื่องยาวไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาเลยนะคะก็สามารถที่จะ ขึ้นไปเช็คอินนะคะถ่ายภาพเช็คอินกันได้เลยสำหรับงานรัฐธรรม